สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำขนมไข่นกกระทากันค่ะ ขนมไข่นกกระทาที่เราจะทำวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นฟักทองนะคะ แทนมันเทศค่ะ รสชาตินะคะ ก็อร่อยไม่แพ้จากมันเทศเลยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง แป้งมันสำปะหลังค่ะ แป้งอเนกประสงค์ค่ะ ฟักทองค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผงฟูค่ะ เกลือป่นค่ะ หัวกะทิค่ะ ใบเตยค่ะ น้ำมันสำหรับทอดค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำฟักทองไปนึ่งให้สุกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ฟักทองที่นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาบดให้ละเอียดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็บดฟักทองจนละเอียดดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นำแป้งมันสำปะหลังนะคะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ค่ะ ผงฟูค่ะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นำแป้งนะคะกับฟักทองนะคะ มานวดรวมกันอีกรอบค่ะ เราจะใช้พายนวดก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เนื้อฟักทองยังร้อนอยู่ค่ะ ฟักทองนะคะจะมีน้ำเยอะกว่ามันเทศนะคะ ไม่เหมือนกับมันเทศนะคะ มันเทศจะแห้งกว่านะคะ เราจะใส่กะทิไม่เยอะนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มานวดมือนะคะ ล้างมือให้สะอาดค่ะ แล้วก็จะใช้มือนวดค่ะ ก็ทยอยใส่หัวกะทิลงไปค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งจะได้ที่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็นวดแป้งมาได้สักพักแล้วนะคะ แป้งเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ พอจะปั้นได้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะ ใหญ่เล็กตามชอบเลยค่ะ คึงๆให้แน่นเลยนะคะ เวลาเราไปทอดจะได้ไม่แตกค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เรียงใส่ถาดไว้ก่อนค่ะ ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำไปทอดค่ะ นำกระทะนะคะ ตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ นำใบเตยลงไปทอดค่ะ ทอดให้หอมเลยนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงแรงมากนะคะ เปิดไฟปานกลางก็พอค่ะ ตอนนี้นะคะใบเตยเราก็เริ่มหอมแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะเราก็นำขนมไข่นกกระทาลงไปทอดค่ะ พอเราทอดขนมไข่นกกระทาได้สักพักแล้วนะคะ แล้วก็ จะค่อยๆนะคะ คลึงค่ะ คลึงไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะ ไม่ต้องคลึงแรงนะคะ คลึงเบาๆค่ะ ขนมเราจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ แล้วก็ ลูกกลมสวยด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมไข่นกกระทาเราก็เริ่มใช้ได้แล้วนะคะ ก็จะเริ่มพองขึ้นแล้วนะคะ ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เราก็จะตักขึ้นไว้นะคะ พักไว้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้ค่ะ ทำต่อไปจนกว่าจะหมดค่ะ ขนมไข่นกกระทาของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ยังไงก็ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ